กราบสวัสดีหมดสุผู้สุคนนะครับ เซิญเข้าสู่ช่องเอ็มเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้เอ็มจะพาท่านผู้ชมไปดูว่างานของผมไปบ่ายโมงมันจะมีอะไรด้วย EP 3 นะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ เซิญเข้าสู่ช่องเอ็มเด้อนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไป สวัสดีครับ นี่นะครับ ของที่เขาสั่งนะครับ มาดูว่าของของผมมันจะมีอะไรด้วยนะครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องขนเข้าข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวผมวางกล่องนะ สวัสดีครับ ผมขนของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมดูดิ ประมาณนี้แหละครับ
สุดยอดเลยครับ ตรงนี้นะครับ
มีแต่คนหล่อๆเท่านั้นนะครับ ดูเลย ตอนนี้ผมก็เลือกดูว่างานของผมมีอะไรบ้างนะครับ หมากพริกนะครับ แล้วผมก็หาอีกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยใช่เปล่าวะ เป็น แล้วมันก็มีนี่ด้วยนะครับ ผมไปเด็ดผักพร้อมกันเลยนะครับ ไปเด็ดผักพร้อมกันนะครับ แล้วก็เด็ดบักพริกอีกนะครับ สวัสดีครับ ผมจะเริ่มเด็ดผักสะระแหน่ก่อนนะครับท่านผู้ชม เซิญเข้าสู่ช่องเอ็มเด้อครับ ไม่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว แอฟริกาอะไรก็เซิญเข้าสู่เด้อครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมเด็ดผักสะระแหน่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็จะเด็ดผักอันนี้ต่อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เด็ดหมากพริกอีก สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเด็ดใบมะกรูดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่ในถุงยาง ผมจะเด็ดหมากพริกต่อนะครับ สบายดีทุกคน หลังจากผมเด็ดผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็สิเด็ดหมากพริกอีกนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเด็ดหมากพริกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่ในถุงยางแล้วผมจะแช่ไว้ในตู้นะครับ ครับ สวัสดีหมดสุผู้สุคนนะครับ เชิญเข้าสู่ช่องเอ็มเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปงานผมที่ผมไปบ่ายโมงก็จบเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้อาจสิจบเพียงส่ำนี้ก่อน แบบผมย่างกลับห้องแล้วผมมาอาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วผมก็ไปต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ไปเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย